สวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะไปกางเต็นท์นะครับ จุดหมายของเราคือ สระบุรีนะครับแก่งคอย เป็น Be Happy นะครับ Be Happy นี่จะอยู่ใกล้ๆ แก่งลานรัก เราก็ออกมาตั้งแต่ ตีห้าตีห้าประมาณตีห้าครึ่ง ตอนนี้ก็ถึงฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ประมาณ6 โมง เรามาจอดปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าจอดซื้อขนมก่อน ซื้อกาแฟกินก่อน แล้วก็เข้าห้องน้ำ ตอนนี้ก็ <laughs> มีฝนโปรยปลายมานะครับ แต่ไม่รู้ว่า ไปถึงแล้วจะมีฝนหรือเปล่าแต่เมื่อวานนี้ก็มีมานะครับฝน พายุ เขาบอกว่าพายุเข้า29 30วันนี้31มันก็น่าจะผ่านไปครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ต้องหยุด ถ้าไม่หยุดก็คือท่วมนะครับ เดี๋ยวครับเราลองไปเราไปถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ Be Happy นะครับสระบุรีใกล้ๆแก่งลานรัก กับ สวนอะไรนะสวน ไผ่พันลำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่เราจุดหมายของเราคือ Be Happy นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตอนไปถึงแล้วนะครับ โอเคครับ ครับ เราก็อยู่Be Happy แล้วนะครับ ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ ฝนก็เริ่มลงเม็ดมานิดนึงนะครับ เมื่อกี้แดดอยู่นะตอนนี้ครึ้มมา กางเต็นท์เสร็จก็ ร้อนนะเหงื่อท่วมเลยว่าจะไปเล่นน้ำเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่าไปเล่นน้ำจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง เราได้ตรงนี้ก็เพราะว่ามัน จอดรถใกล้แล้วก็กว้างนะครับ เพราะว่าที่อื่นมันดูเหมือนจะแคบๆอยู่นะ กลัว tarp เรา กางแล้วมันใหญ่เกินนะครับ tarp 5 เมตร เราก็เลยเลือกตรงนี้นะครับ มีตรงสระบัวนะครับข้างๆเรา ว่าตอนเย็นเดี๋ยวเราจะลอยกระทงตรงสระบัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแพนให้ดู นะครับ ครับนี่คือสระบัวที่เราจะลอยกระทงกันนะครับ คืนนี้ ลอยท่ามกลางสายฝน เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำมีอยู่2ห้อง จะเป็นห้องแบบห้องส้วมนะครับ แต่ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนู้น อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาเดินไปดู ครับนี่ก็เป็นรอบๆนะครับสระบัว ไว้ตอนเย็นเราจะลอยกระทงตรงนี้นะครับ นี่คือลานกางเต็นท์ Be Happy นะครับ Be Happy สระบุรีนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นแก่งลานรัก ส่วนด้านบนนั้นจะเป็นวัดนะครับ นี่คือเต็นท์เรา ก็ใช้เวลากางพอสมควรนะครับ ส่วนนี้จะเป็นจอดรถด้วยแล้วก็ลงเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสะดวกสบายหน่อย เพราะว่า จะไม่มีคนเท่าไหร่ตรงนี้ ส่วนมากเขาจะไปกางตรงเนินนู้นติดลำน้ำนู่นนะครับ ตรงนี้เราเลือกตรงนี้เพราะว่า มันกว้างดีนะครับ เพราะว่าทับเราใหญ่มากนะครับ 5 เมตร นู่นนะครับ ด้านบนจะเป็นวัด บึงไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูใหม่ครับ ฝั่งติดน้ำนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่ Be Happy นี่จะเป็นลำธารนะครับ ให้ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ฝั่งนู้น ส่วนฝั่งนู้นที่เขากำลังกางอยู่ก็จะเป็น แก่งลานรักนะครับ ก็จะมีคนมากางอยู่ ตรงนี้ไกลหน่อยนะครับ แก่งลานรัก ไปเดินไปเข้าห้องน้ำก็ ถือว่าไกลอยู่นะครับ นี่ครับลำธาร น้ำก็น่าเล่นอยู่นะครับโซนด้านนู้นก็มีโขดหินอะไรที่เขาทำไว้ให้เล่นน้ำได้นะครับ ก็โอเคถือว่าโอเคนะครับ มุมให้เด็กเล่นน้ำได้ นี่เต็นท์ก็หนาแน่นพอสมควร ท้องฟ้า ฝนปรอยๆอันนี้คือฟ้าหลังฝน ยังไม่มีแดดเลยครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่มีแดดเราคงได้เก็บเต็นท์แบบ เปียกๆกลับบ้านนะครับ ขอให้มีแดดแล้วกันนะครับ จะได้เก็บเต็นท์ง่ายๆหน่อย โอ้มีทาร์ป กลางตรงน้ำด้วยครับ ไว้ให้คนเล่น
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.